เอาเปิดภาพมาก็ทักทายทุกท่าน พาเดินป่าพาชมธรรมชาติ บ้านเรา เดินป่าพาชมธรรมชาติ บ้านเฮางามบ่พี่น้อง พาเที่ยวป่า เที่ยวป่าหน้าแล้งพาชมธรรมชาติ บ้านเรา เที่ยวป่าหน้าแล้ง พาชมธรรมชาติ บ้านเฮา เที่ยวป่า ป่าหน้าแล้ง ป่าหน้าแล้งพาชม พาชมธรรมชาติ บ้านเรา สวยงามสวยงาม ธรรมชาติ ป่าสวยงามธรรมชาติ บ้านเฮา เดินป่าพาชมต้นไม้ หน้าแล้ง กกเปียไงพี่น้อง ต้นเปีย เปียต้นเปียต้น ธรรมชาติ ชมธรรมชาติสวยงาม กกเปียไง ต้นเปียใหญ่ สวยงามธรรมชาติ เดินป่าพาชม ธรรมชาติ บ้านเฮา ป่าสวยงามธรรม บ้านเรา พาเที่ยวป่าวันนี้ ก็ขอเป็นกำลังใจ ให้ทุกท่าน ทุกคน ผ่านการสร้างรายได้จากเนื้อหา พาเดินป่า พาเที่ยวป่า ชมธรรมชาติ บ้านเฮา ป่าสวยธรรมชาติ บ้านเฮา ป่าสวยงามธรรมชาติ บ้านเฮา งามบ่พี่น้อง เดินป่าพาชม ธรรมชาติ พาเที่ยวธรรมชาติ มาทักทายมาเป็นกำลังใจให้ทุกท่าน เดินป่าเที่ยวธรรมชาติ เดินป่าพาชมธรรมชาติ บ้านเรา สวยงามสวยงามธรรมชาติ ป่าหน้าฝน ป่าหน้าแล้ง ก็ประมาณนี้ ป่าหน้าแล้ง ก็ประมาณนี้ สวยงามขึ้นเขาพาชม ธรรมชาติบ้าน เฮา ป่าสวยงาม ขึ้นเขาพาชมธรรมชาติ บ้านเรา ขึ้นเขาพาชมธรรมชาติ บ้านเฮา โอ้ กกเปียงเลยพี่น้อง ต้นใหญ่ๆ สวยงาม กกเปียใหญ่สวยงาม โอ้ มีกวนพร้อม เอา มาพาชมไม้กวน สวยงามธรรมชาติ บ้านเฮา เดินป่าพาชม ธรรมชาติ อ้าว มาจากนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ไปตามให้พระอาจารย์ด้วย จะขอบพระคุณอย่างยิ่ง สาธุ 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 เจริญพร